เพราะบุคคลกลัวต่อภัยชนิดนี้ มนุษย์จึงหาทางป้องกันด้วยการแสวงหาและสะสมทรัพย์สินไว้ให้ได้มากที่สุด เพราะคิดว่านั่นคือความมั่นคงของชีวิต ที่นุ่งห่มแล้วจะงามเท่าอาภรณ์แห่งศีลไม่มี ยาจกคนเข็น ถ้ามีศีลก็ไม่เป็นที่รังเกียจของใคร หัวหน้าถ้ามีศีลก็เป็นที่เคารพของลูกน้อง คนงานถ้ามีศีลก็เป็นที่วางใจของเจ้านาย ศิษย์ถ้ามีศีลก็เป็นที่เอ็นดูของครูอาจารย์ อาจารย์ถ้ามีศีลศิษย์ก็กราบไหว้ได้อย่างสนิทใจ บุรุษก็ดี สตรีก็ตาม หากเป็นบุคคลผู้ไร้ศีลเสียแล้ว อาภรณ์ราคาแพงจะช่วยอะไรได้ ถ้าจะช่วยได้คงเพียงช่วยปิดบังความอุจาดตาของเรือนร่างเท่านั้น บุคคลผู้ไม่อาจรักษาศีลได้ ย่อมชื่อว่าเป็นบุคคลผู้สูญสิ้นทุกอย่างในชีวิตไปหมดแล้ว เหมือนต้นไม้ที่ถูกถากเปลือกออกรอบโคนต้น แม้ยืนต้นอยู่ได้ ก็ยืนอยู่เพียงเพื่อรอวันสละใบ และยืนต้นตายเท่านั้น ตราบใดที่ยังสามารถรักษาศีลได้ ชีวิตก็ยังหวังความเจริญได้ตราบนั้น ด้วยการมีศีล ทรัพย์ที่เป็นของมีค่าหายาก ก็จะสามารถหาได้ง่ายขึ้น ทรัพย์ที่หามาได้แล้วก็จะไม่วิบัติ เพราะความประพฤติของตน ด้วยการมีศีล สุขอันปราณีตที่ยังไม่เคยพบ ก็จะได้พบ ความสุขอันปราณีตที่ได้พบแล้ว ก็จะยิ่งงอกงามไพบูลย์ เหมือนดินดำน้ำชุ่ม จะปลูกพืชชนิดใดก็งอกงามเติบโต ผู้มีศีล